มีการแสดงความคิดเห็นจากทางรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนายวิษณุเครืองามที่ออกมาแนะนำให้ทุกฝ่ายดูข้อกฎหมายก่อนจะแสดงความคิดเห็นอะไรนะครับพร้อมกันนี้ก็ไม่ขอตอบกรณีที่มีคนโจมตีรัฐบาลแล้วก็จ้องล้มประชามติโดยแนะนำให้กกตนั้นหลีกเลี่ยงการดูงานต่างประเทศในช่วงที่พระราชบัญญัติออกเสียงประชามติในร่างรัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้ครับ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีพูดถึงความชัดเจนในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญหลังจากที่พระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับโดยบอกว่าในมาตรา ห้าสิบเจ็ด วรรคสอง มีการระบุข้อความห้ามปลุกระดมเพราะถือว่าเป็นการก่อกวนและทำลายความสงบเรียบร้อยในการลงประชามติดังนั้นความหมายของคำว่าปลุกระดมยั่วยุให้มีการลุกฮือขึ้นทั้งการปลุกระดมให้คนไม่ไปลงประชามติหรือให้คนมีความเห็นรับหรือไม่รับถ้าใครกระทำการแบบนี้ถือว่าผิดหมดแต่การพูดถือว่าไม่ผิดครับส่วนการติดธงใส่เสื้อติดเข็มกลัดเชิงสัญลักษณ์อาจจะเป็นหรือไม่เป็นการปลุกระดมก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากทำคุณวิษณุใช้คำว่าก็ให้ลองเสี่ยงดูส่วนที่ฝ่ายการเมืองโจมตีว่ารัฐบาลเป็นคนจ้องล้มประชามติเองนั้นตนไม่ขอแสดงความคิดเห็นเพราะที่ผ่านมาเราก็พยายามจะเดินหน้าตามรถแมพให้เกิดประชามติผู้สื่อข่าวถามต่อนะครับหลังจากที่พระราชบัญญัติประชามติมีผลประกาศใช้สมควรที่จะมีการทำบทสรุปว่าอะไรทำได้หรือไม่ได้ออกมาหรือไม่ นายวิษณุบอกว่าในการประชุมร่วมกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ก็มีการเสนอแนะให้ทำบทสรุปออกมาและกกต.ก็ลองทำให้ดูที่สุดก็ต้องขอให้ทางกกต.เป็นผู้กำหนดออกมาเป็นแนวทางและก็เผยแพร่หากมีคนเห็นต่างจากกกต.ก็สามารถยื่นเรื่องให้ศาลตีความได้ส่วนกรณีที่คสช.หรือว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติควบคุมตัวนายวัฒนาเมืองสุขแกนนำพรรคเพื่อไทยจะถือเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูหรือไม่ทางนายวิษณุไม่ขอตอบคำถามนี้นะครับเพราะว่าการเชิญไปพูดคุยไม่ถือเป็นการเพราะว่าการพูดเชิญชวนไม่ถือเป็นการปลุกระดมแต่คนที่โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวก็ถือว่ามีความเสี่ยงเกิดขึ้นจึงอยากถามกลับไปว่าจะทำไปทำไมเพราะแสดงว่ามีเจตนาอยากลองของทำให้มีเรื่องใช่หรือไม่เจตนาเหล่านี้ทำให้ผิดคำสั่งของคสช.ดังนั้นจึงต้องระวังไม่ว่าจะเป็นทั้งพระราชบัญญัติประชามติรวมไปถึงคำสั่งของทางคสช.ด้วย นายวิษณุยังกล่าวถึงกรณีการเดินทางไปดูงานต่างประเทศของกกต.ในช่วงที่มีพระราชบัญญัติออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้ ว่าตนไม่มีความเห็นในส่วนนี้เพราะว่าเป็นเรื่องของกกต.ถ้าจำเป็นมีภารกิจต้องเดินทางไปต่างประเทศก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปแต่หากเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีภารกิจอะไรหรือสามารถหลีกเลี่ยงได้ก็ควรถือว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาเตรียมการทำประชามติอย่างไรก็ตามการที่ไปอ้างถึงมติคณะรัฐมนตรีว่าห้ามเดินทางนั้นขอยืนยันว่าไม่ใช่ไม่มีครับ